เป็นไรอ่ะ อยากออกนอกบ้าน ฮะ อยากออกนอกบ้านติ ฮะ จีน่าอยากไปเที่ยวนอกบ้านเหรอ เดี๋ยวค่อยไปได้ไหมอะลูก แป๊บนึงได้ไหมล่ะนะ อ้วน เดี๋ยวค่อยออกนอกบ้านได้ไหมอะ งอน มีคนกำลังงอนอยู่ตอนนี้ มีคนกำลังเครียดให้แม่อยู่ โอ้ย แต่เหลือโตนเนาะ โอ้ย คนเครียดน่ะ เครียดเฮ็ดหยังล่ะ ฮะ ไปเฮ็ดหยัง สิไปหาผู้บ่าว ลูกไปดอก ฮะ ลูกเจ้าของต้องหาโตเลย ไปหา ไปตืมพยับก่อนแมวเหมียวอีก ไม่เอาแล้วน่ะ ฮะ พอแล้วมั้งลูก เดี๋ยวค่อยเลี้ยงลูกมินนี่ มินนี่มันคลอดแล้ว มินนี่คลอดแล้ว จีน่าเป็นป้าแล้ว เดี๋ยวไอ้มันหย่านมก่อน แล้วแม่เอาให้มาเลี้ยง ได้ไหม ได้ใช่ไหม แมวใครมันมาตาสวยจังวะเนี่ยฮะ อ้วน จีน่า ไอ้อ้วนเอ้ย งอนอะไรวะ งอนอะไรวะอ้วน เครียดอีหยัง อยากออกข้างนอกเหรอ หนูอยากออกข้างนอกเหรอ รอแม่ก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ ได้เหรอ จริงเหรอ ฮะ จริงเปล่า รอได้จริงป่ะ ฮะอ้วน มูจิมเอ้ย มูจิมมันเนี่ย มูจิม ไอ้อ้วนเอ้ย ไอ้อ้วนใช่ไหม ไอ้อ้วนไหม อ้วนเลยเหรอ จีน่าเป็นเด็กอ้วนใช่ไหม เด็กอ้วนๆ ไหม เออ เขาคนอยากออกข้างนอกบ้านเด้เนาะ แม่บ่พาไปเที่ยวเสีย เครียด แต่อยากออกไปหาผู้บ่าว ไอ้ตัวดำๆ มาไหม ฮะ จีน่า ตัวดำๆ มาไหม ตัวดำขาวๆ อ่ะ แฟนไอ้มินนี่มันมาเที่ยวไหม แม่ไม่เห็นมันเหมือนกันเนาะ ไม่มาเลยเนาะ ไม่มาจีบเลยเนาะ หรอ โอ้ ไม่เลี้ยงลูกอ่ะ ไปเลี้ยงไอ้ลิซ่าอะ ไหนลิซ่านอนยัง หนุนหนุนลิซ่ามันนอนตรงนู้นแล้ว ลิซ่านอนแล้ว ไม่พาลูกนอนล่ะ ฮะ นอนแล้วไหมลูก ง่วงก็ง่วง แต่ก็อยากออกนอกบ้าน กำลังประท้วงแม่อยู่ ไม่พาไปเที่ยวสักที ตาก็จ้องมองข้างนอก ว่าผู้บ่าวตัวดำๆ จะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมอ้วน ฮะ เอา ขยับตกนะ ตกนะ ตกนะ ก็ตกลงไปนะ ตกลงไปดังแมบเลยนะ โอ้ คนสวย สาวสวยเซ็กซี่ สาวสวยไม่สาวสวยเซ็กซี่ตะนะ โอ้ ชาวช่วยชิคชี่ชิคชี่นั่นแหละ เหลียวกันแนมข้างนอก แนมหาผู้บ่าว บ่มาดอก บักมืดอะ บักมืดบ่มาดอกมื้อนี้ บักมืดอะ แม่หาเล่นสาวทางใดบุ จีน่า นี่ฉายตามองออก ทอดยาวไป ออกไปข้างนอก มองเพื่อจะมองเข้าไป จิกเข้าไป นั่นนะ หันไปดูอีกที ไม่มี มองซ้ายดูสิ มองขวาอีกที อ้าว ยังไม่มา ยังไม่มา ผู้บ่าวยังไม่มา งั้นรอต่อไป รอยาวๆ ต่อไป ไอ้แก้มอ้วน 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 เห็นคันแข้ว หนูนี่เนี่ย หมูแมบๆ เนี่ยเห็นไหม ฮะ ฮะ ไหนว่าหนูอะไรเนี่ย อ้วนขา อ้วนค่ะ อ้วนขา อ้วนค่ะ อ้วนขา อ้วนง่วงเลยใช่ไหมคะ อ้วนง่วงอ้วนก็นอนเลยค่ะ คนอยากออกข้างนอกค่ะ อยากออกข้างนอกแฮง แต่ก็ทนความง่วงเหงาหาวนอนไม่ไหวแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จีน่าด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณค่ะ ยิ้มหวานๆ ดิลูก นี่ เด็กน้อยอยากนอนเว้ย ตาที่ปิดแล้ว โอ้ย นอนซะ นอนซะ นอนซะ